อุ้ยแม่นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพูดอะโคโลอยู่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ พอกันอีกคือเก่าพี่น้องเลย พาพี่น้องไปย่างเลาะสวนอีกแล้วพี่น้องเลย ไปย่างเลาะสวนว่าจะไปเก็บหมักแตงเนาะครับเนาะ เก็บหมักแตงมาไว้ถ้ากิน เพราะว่ามื้ออื่นฝนมันตกนะพี่น้อง ผมก็จะเก็บหมักแตงแล้วก็ไอ้กะเพรา เอามาไว้ผัดกะเพรากินมื้ออื่นนะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยฝนตกเบิดมื้อ ก็คือสิบ่มีเวลาออกมาเก็บดอกถ้าฝนตกเบิดมื้อเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยฉวยโอกาสมาเก็บไปโลด มื้ออื่นยังบ่ได้ออกมาพักผ่อนเต็มที่เลย มื้ออื่นเป็นวันหยุดผมในมื้ออื่นวันเสาร์เนาะไปเบิ่งกันพี่น้อง พุ่นละข้างหน้าเฮาพุ่นละฟ้าเริ่มมืดมาเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตั้งเข้ามาแล้ว ไอ้ อิหยังก็ฮ้องกรมอุตุเขาบอกว่ามันสิตกประมาณนี่ สองทุ่มกว่าๆเนาะครับเนาะจนฮอดพุ่นละมื้ออื่นเช้าพุ่นละ ช่วงนี้ฝนตกคักพี่น้องเอ้ยประเทศเกาหลีใต้ตกแฮงคัก ไอ้แถวผมนี่ยังธรรมดาที่พี่น้องแต่ว่าเขตทางอื่นนี่โอ้โหน้ำท่วม น้ำท่วมฟาร์มงัวฟาร์มหมูเนาะครับเนาะท่วมเฮาพัก ไอ้เขาไปเบิ่งในคลิปน่ะตะลิตนคนไทยคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย บางหม่องก็มีคนไทยเนาะครับเนาะเขาเจ้าโพสต์คลิปลงมาน่ะพอสิฮู้ว่าน่ะตะลิตนเพิ่นน่ะ เป็นตะลิตนเพิ่นนี่ดอกจังใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ อืม ไอ้ผักอีตูผมได้ทำเสามันพี่น้องเอ้ยผมตัดออก ตัดออกแล้วเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาแบบนี้นี่เห็นบ่ที่ผมตัดออกใหม่ตัดมันใบ อันนี้ผักหอมป้อมนี่ผมว่าจะเอาไว้เอาพันธุ์มันไม่จะปลูกปีหน้าพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็แม่นไอ้ ผักชีเนาะครับเนาะผักชีลาว ผักแป้นก็กำลังงามนี่พี่น้องผักแป้นเห็นบ่ ผมปลูกไว้แปลงเดียวปีหน้ามาผมจะแยกอยู่ แยกออกให้มันยาวจนสุดแปลงหมดแล้วพี่น้องเลย ผักหอมผมปลูกใหม่กำลังแตกเห็นบ่พี่น้อง กำลังแตก ผักหอมปลูกใหม่ กำลังงามเนาะมะเขือก็กำลังงาม มื้อนี้เป้าหมายผมว่าจะมาเก็บมะแตงพี่น้องเลย มักถั่วดินงามแห้งมักถั่วดินกับมักมันเจียวคักโพด <laughs> มักข้าวโพดมักพริก มักพริกผมก็กำลังงามเนาะครับเนาะเนี่ย ผมว่าจะพรวนดินเมื่อวานนี่พรวนดินน้อยๆเดียวพี่น้องเลย ไอ้ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วผมกะว่าเออให้ฝนเซาซะก่อนค่อยมาพรวนกบเหงามันเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งหมักแตงนำกันพี่น้องเอ้ย หมักแตงโอ้หลายครับ เห็นจังซี่ก็คิดฮอดลูกชายอยู่ที่ผมก็ได้แต่ว่ามันไอ้ บ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะครับเนาะ เบิ่งหน่วยนี่เด้อพี่น้องเด้อ พูดอะ หน่วยบักใหญ่เลย มันบ่ค่อยสะดวกไอ้เฮาอาศัยเพิ่นนะพี่น้องก็สิว่าบ่สะดวกเนาะ ไปโอกาสไอ้ ดีจักหน่อยหนึงพุ่นละถ้ามะเขือก่อน ถ้ามะเขือมะพริกมันออกก่อนค่อยส่งให้ลูกชาย เพิ่นเอาไปกินเนาะเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะพี่น้องเพิ่นเพิ่งมา เพิ่งมาเกาหลีได้เดือนที่สองแล้วล่ะ เก็บหมักแตงก่อน โอ้ยสิได้ปลูกไว้อีกจักชุดหนึ่งอยู่ที่หมักแตงนี่ ผม อุ้ยแม่นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพูดอะโคโลอยู่เนาะครับเนาะ <laughs> เก็บหมักแตงไปกินก่อนเดี๋ยวเก็บไปเพื่อให้เมียหัวหน้านำ น้ำใจเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวสิได้ใช้งานเพิ่น ให้เพิ่นให้ส่งของให้ลูกชายนะพี่น้อง เฮามีน้ำจิตน้ำใจกับเพิ่นเพิ่นก็ ช่วยเหลือเฮาดีเด้หัวหน้าก็ได้ นี่เนาะเดี๋ยวผมหารอเบิ่งหมักแตงกันจักหน่อย มื้อนี้ผมก็เก็บให้หัวหน้าเด้ให้ผู้จังนิ่มเก็บให้หลายเติบ พูดข้างในหน่วยพวกใหญ่เลยเห็นบ่พี่น้องพูด ปลายมือผมเห็นเนาะ อืมพุ่นบ่ธรรมดาเลยพี่น้องไอ้หมักแตงพุ่นเด้อ หน่วยใหญ่ๆหน่วยหน่วยข้างในนี่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย เก็บไปมันเบิดแหละถ้าเฮาไว้มันก็แก่ ถ้ามันแก่แล้วมันกินบ่แซ่บหมักแตงน่ะ เหยื่อโลดโอ้ย โอ้หลุดมือพี่น้องพุ่นตกฟังพุ่นแล้ว เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะหมักแตงยาวโคตรโลดอยู่ สามหน่วย เดี๋ยวเก็บไปเดี๋ยวบอกให้แม่ใหญ่อาจุมมาเรามาเอาไปกิน เอาคู่มานั่งมื้อนี้คู่ถังมาเลย เดี๋ยวตั้งกล้องไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องไว้ มันบ่สะดวก <laughs> ไปลุยกันต่อพี่น้องบาดนี้เก็บหมักแตง พอแล้วล่ะพี่น้องหมักแตงพูดอะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเลย เก็บไปในบ่นว่าสิกินคนเดียวเด้ไปแบ่ง ไปแบ่งอาจุมาเมียหัวหน้าพี่น้อง กินคนเดียวมันกินบ่เบิดดอก นี่เนาะครับเนาะหมักแตงดกขนาดพี่น้องเลย สองมือมาเก็บสองมือมาเก็บเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่เก็บนี่ มันจะแบบว่าลูกมันจะบ่สมบูรณ์นะพี่น้องเฮาต้องเด็ดออกเรื่อยๆเด้ อีกหน่วยนึงบักใหญ่เลย พูดพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ เฮาต้องเด็ดเรื่อยๆ ถึงแม้เฮาจะบ่กินเฮาก็ต้องเด็ดพี่น้อง เพื่อที่ว่า ลูกที่มันเกิดที่หลังมันจะได้สมบูรณ์เนาะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่เก็บน่ะลูกที่เกิดที่หลังเนี่ยมันจะบ่สมบูรณ์เด้อ มันจะมาเลี้ยงพวกนี้ละก่อน ลูกที่เกิดที่หลังมันจะบ่สมบูรณ์เนาะมันจะน้อยๆอ่อนหลอดแอแลดประมาณนั้นแหละพี่น้อง หลายหน่วยอยู่ที่ผมเด็ดถิ่มบางอย่างประมาณ เจ็ดแปด หน่วยเด็ดถิ่มไปเลยมันบ่สมบูรณ์ มองหากัน เพื่อพี่หลงเหลือ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเอาพี่น้องเป็นกำลังใจครับทางช่องเนาะครับเนาะสองทางเลือกเด้อ Facebook เกษตรอีสานฟาร์มพี่น้อง YouTube อีสานพลัดถิ่น Channel เนาะครับเนาะเจอกันในคลิปต่อไปพี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับ